สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา UNBOX เกมนี้เลยครับผม Maple Circus ละครสัตว์หรรษานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวเสริมนะผมเป็นการแสดงชุดพิเศษอ่า กายกรรมกลางเวหา สัตว์ป่าแสนดุร้ายนะครับผมนี่ หน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ก็ลิขสิทธิ์แปลไทยของทาง The Stronghold นะครับผม นี่ ข้างกล่องนะครับผม ด้านบน ด้านข้างนะครับผม นี่ ด้านล่าง ข้างหลังก็จะมีนะผม บอกว่าอุปกรณ์ภายในเกมมีอะไรบ้างนะครับผม อ่า เราไปแกะกล่องกันดูกันเลยนะผมว่าข้างในจะเป็นยังไงนะ ฟึบ ฟึบ นี่นะครับผม โอเค ข้างในมีเท่านี้เอง ปึ๊บโอเคโอ้ยอะไรเนี่ย โอเค หมดแล้วนะครับผมในกล่อง อันนี้คืออะไรหลุดออกมาแล้วจากแผงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นี่ ไหนๆก็หลุดจากแผงแล้วแกะให้หมดเลย มีทั้งหมดสามแผงนะผมสีฟ้าสองแผงแล้วก็สีเขียวแผงหนึ่งนะครับผม มาดูจากสีเขียวก่อนเลย นี่นะครับผม นี่นะครับผม สีเขียวก็จะมี นี่นะ อ่า ตัวนักกายกรรมนะครับผม มีหมีมีสิงโต อันนี้ก็นักกายกรรม อีกตัวหนึ่ง โอเคแล้วเรามาดูการแสดงนะครับผมนี่ ปุ๊บ อันนี้อะไรสามดาวสามดาว สามดาวสามดาว น่าจะมีแต่สามดาวนะโอเค นี่นะผม นับถอยหลังสู่อเวจี เกิดการก่อกวนนะครับผม สร้างเต็นท์ อยู่ในระหว่างปิดปรับปรุง จงยกมือขึ้น นิ้วโป้งกุด วิ่งรอบเวที เสียงร้องชั่วนิรันดร์นะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็น รูชีนะผมให้มาแผ่นหนึ่งก็จะมีบอกนะผมว่าข้างในมีอะไรบ้างตามนี้เลย อ่ะต่อไปดูการ์ดกันนะ นี่นะผมการ์ด ให้มาสีละสองใบนะครับผม ด้านหน้า นี่นะครับผม อันนี้สติ๊กเกอร์นะครับผมไว้แปะโทเค็น มีสิงโตนี่นะผมมีเสือมีหมี มีแมวน้ำมีอูฐนะครับผมเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีนักกายกรรมสองคน นี่ก็คือโทเค็น ที่เราจะได้มานะผม นี่ มีไม้กระดานอย่างนี้ นักกายกรรมตัวสีเขียว มากับไม้กระดานเมื่อกี้ แล้วก็นักกายกรรมที่ถือ นะครับผมไม้กระดาน อันนี้คือตัวหมี เอ๊ะ แล้วทำไม อันนี้สิงโต ทำไมเราไม่มีเสือ แล้วก็นี่ อีกห้าตัวนะครับ ตัวธรรมดาอีกห้าตัว แล้วทำไมไม่มีอูฐด้วยอ่ะ เดี๋ยว หรือมีเท่านี้ ทำไมสติกเกอร์เขาให้มาเกินเหรอ นี่เดี๋ยวเรามาอ่านกัน นักกายกรรมขั้นเทพห้าคน ดารารับเชิญสี่ท่านพร้อมแผ่นนะครับผม อ๋อโอเค หนึ่งนักกายกรรมผาดโผนและกระดานกระโดด นักกายกรรมไต่ลวดและไม้ทรงตัวนะครับผม สิงโตเจ้าป่าหมีทรงพลัง อ๋อโอเคมีเท่านี้นะ สติกเกอร์เขาทำมาให้ เผื่อไว้เฉยๆ โอเค ก็ จบไปแล้วนะผมกับการ UNBOX ละครสัตว์หรรษา กายกรรมกลางเวหากับสัตว์ และสัตว์ป่าแสนดุร้ายนะผม ก็ขอจบการ UNBOX ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ตอนนี้ก็หาซื้อได้แล้วนะผมตามร้าน ขาย Board Game ทั่วไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย